ความหยิ่งยโสเนี่ยประการแรกเลยทำให้ตัวเองไม่รู้สึกผิดบาปเพราะการเชื่อพระเจ้านั้นมันเริ่มต้นด้วยการที่ว่ารู้สึกค่ะแล้วไม่ต้องรู้สึกอย่างเดียวข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปคนที่รู้ว่าข้าพระองค์เป็นคนบาปได้นั้นคือคนไม่หยิ่งอีกต่อไปแล้ว ถ้าหยิ่งเนี่ยนะคะ ข้าพระองค์ไม่ผิดข้าพระองค์คนคนบาปได้ยังไงอาจารย์เคยไปประกาศนะ เขาบอกโอ้ ทำไมต้องกลับใจใหม่ด้วย ผมไม่ได้ผิดเลยสักอย่างไม่เห็นมีความบาปเลย ว่าผิดได้ยังไง คือข้าถูกทุกประการ นี่คือความหยิ่งยโสแล้วพบพระเจ้าได้ไหมคะ พบไม่ได้เลยเพราะไม่ต้องการได้รับการไถ่ทั้งสิ้น ไม่รับการการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นดังนั้นหัวใจของการหยิ่งยโสนั้นน่ะพระเจ้ายกโทษให้ได้แต่ขอมีเงื่อนไขด้วย ทอมใจเหมือนเด็กๆที่จะเข้ามาหาพระเจ้า อาจารย์ว่า ท่านทั้งหลายที่ฟังอาจารย์อยู่ทางบ้านอยู่อาจารย์รู้ว่าบางครั้งท่านบอกทำไมชีวิตทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมมีแต่ปัญหามีแต่ความยุ่งยากสักนิดนึงอาจารย์ขอท้าทายวันนี้ เอาความยโสออกจากใจของท่านขอให้ท่านท่านเชื่อว่ามีพระเจ้าและท่านขอให้ท่านวางใจในพระเจ้าถ้าวันนี้หัวใจท่านเปิดออกยอมรับว่าท่านเป็นคนบาปและท่านต้องการพระเจ้าให้เข้ามาเหมือนเด็กๆพระเจ้าจะเริ่มต้นในชีวิตใหม่ของท่าน เพราะพระเจ้าจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้อยู่กับท่านและการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในท่านเพราะท่านไม่ยโสอยู่แล้วเพราะท่านรู้ว่าท่านเป็นคนบาปและท่านต้องการพระเจ้าในชีวิต อาจารย์อยากจะท้าทายในเวลานี้ถ้าท่านต้องการพระพรหลั่งไหลเข้ามาในพวกเราทั้งหลายด้วยในชีวิตของท่าน ขอให้ท่านอธิษฐาน อาจารย์ขออธิษฐานตอนนี้หน่อยนะคะเพื่อเราทั้งหลาย สาธุการในพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะ ขอโปรดเมตตาในเราในเวลานี้ทุกๆคน ทั้งผู้ที่เชื่อแล้วและยังไม่เชื่อพระองค์เจ้าค่ะ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอข้าพระองค์บริสุทธิ์และสะอาดในสายพระเนตรของพระเจ้า ที่ข้าพระองค์จะไม่มีความหยิ่งยโสหลงเหลืออยู่ในชีวิตจิตใจและวิญญาณของข้าพเจ้าเลยพระองค์เจ้าค่ะ ให้ข้าพเจ้าฝึกได้ ฝึกได้ที่จะถ่อมใจอยู่ตลอดเวลาในสถานการณ์ยากลำบาก หรือในสถานการณ์ที่ดีทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ขอให้หัวใจของข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ยังไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นที่ฟังอยู่ที่บ้านนั้นพระองค์เจ้าค่ะแต่ละคนถ่อมใจลงเหมือนเด็กๆในเวลานี้ ที่จะมองเห็นองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่หัวใจของเขาเขาต้องการพระองค์ในชีวิตให้เขามองเห็นชีวิตของตัวเองที่ยับเยินอยู่ตลอดเวลาอย่าให้เขาโกหกตัวเองพระองค์เจ้าค่ะ ให้เขาได้มองเห็นชีวิตของตัวเองที่ปราศจากพระเจ้าที่เขาหยิ่งเขาคิดว่าเขาสามารถทำได้ทุกอย่างโดยปราศจากพระเจ้านั้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ให้ตาใหม่ที่มองเห็นด้วย ว่าทั้งความผิดพลาดทั้งความสิ้นหวังทั้งความ หมดหนทางของเขานั้นพระองค์เจ้าค่ะให้เขารู้ว่ามันอยู่เพราะความหยิ่งพยองของเขา ขอหัวใจใหม่ให้กับเขาหัวใจถ่อมใจณบัดนี้ที่เขาจะเข้ามาสารภาพกับพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะว่าเขาต้องการพระเจ้าในชีวิตทุกเวลาทุกขณะจิตเขาต้องการพึ่งพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ โปรดเมตตาในเวลานี้ด้วย ถ้าพระองค์ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจของท่านขณะนี้ว่าท่านไม่ต้องการความหยิ่งยโสของท่านอีกต่อไปท่านต้องการให้พระเจ้าเข้ามาในใจขอให้ท่านอธิษฐานตามอาจารย์ดังนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขน เพื่อสละชีวิตให้กับข้าพเจ้า เพื่อไถ่บาปให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระองค์เจ้าค่ะผู้ใดที่อธิษฐานดังนี้ขอพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเขาเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาที่ความหยิ่งยโสจะไม่อยู่ในใจเขาอีกต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระโลหิตลงมาชำระเขาให้สะอาดและบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์จะทำการใหญ่ในชีวิตเขาได้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทำการใหญ่กับผู้ที่ถ่อมใจที่นี่และทุกคนที่บ้านด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าแล้วเมื่อท่านถ่อมใจแล้วสิ่งที่ท่านทำอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ใหญ่ท่านทำนะคะถ้าพระเจ้าเปลี่ยนหัวใจที่หัวใจหยิ่งยโสขอพระเจ้า ประทานเขาเรียก gift of faith คือของประทานในเรื่องของความเชื่อความเชื่อมีการความเชื่อที่มาจากตัวเราแต่ความเชื่อที่เป็นของประทานจากสวรรคสถานนั้นเป็นของประทานทั้งอยู่ในหนึ่งในเก้าในในหนึ่งโครินธ์นะคะซึ่งเป็นของประทานที่พระเจ้าจะประทานให้เราเป็น gift of faith คือของประทานในเรื่องความเชื่อและของประทานนั้นมันจะนำให้เราได้อธิษฐานได้เห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่สิ่งนี้เราต้องขอ gift of faith มันเป็นการที่เราต้องข้ามผ่านอุปสรรคยากๆถ้าเราไม่มี gift of faith เราไม่สามารถทำสิ่งใหญ่ในชีวิตได้เลย ถ้าเป็นความเชื่อแค่เป็นความเชื่อของเรามันคือ faith เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ของประทานบางทีอ่านพระคำนี้จะไม่เข้าใจนะคะอาจารย์จะให้เข้าใจว่ามันเป็นของประทานและเป็นความเชื่อธรรมดาด้วยแต่เราจะขึ้นไปอีก step หนึ่งที่ความเชื่อของเราที่พระเจ้าให้เราเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่พระเจ้าให้เรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแต่ชีวิตที่ดำเนินต่อไปนั้นที่จะเต็มไปด้วยการอัศจรรย์นั้นจะต้องได้รับของประทานในเรื่องของความเชื่อความเชื่อที่เป็นของประทาน เรียกว่า gift of faith ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองในเรื่องของของประทานนะคะวันนี้เนี่ยอาจารย์บางคนอาจจะแบบมองไม่เห็นหรือยังไม่เข้าใจเพราะยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่อง gift of faith แต่เมื่อท่านมีประสบการณ์ในเรื่องนี้แล้วท่านจะอธิษฐาน อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนท่านจะอธิษฐานด้วยความเชื่อได้อย่างอัศจรรย์และท่านจะสามารถวางใจพระเจ้าได้ชีวิตท่านจะเปลี่ยนและท่านจะอยู่ในทางของพระเจ้า เมื่อท่านเอาความหยิ่งยโสออกไป gift of faith จะเข้ามาในจิตใจของท่าน และคำอธิษฐานของท่านชีวิตของท่านจะผ่านเข้าสู่การอัศจรรย์เพราะความเชื่อในการอัศจรรย์มันช่วยท่านในการอธิษฐานแต่ละขั้นตอน พออธิษฐานแล้วความเชื่อมันเข้ามาแบบอัศจรรย์แล้วพอมันความเชื่อมันเข้ามาอัศจรรย์แล้วมันมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่ท่านขอนั้นมัน on the way แล้ว กำลังมาส่งถึงบ้านท่านแล้วมาด้วย Grab Bike LINE MAN <laughs> นะพระองค์เร็วกว่านั้นนะคะเดี๋ยวมาถึงเลยนะคะอธิษฐานด้วยความเชื่อมันจะอยู่ภายในของท่านพระวิญญาณจะยืนยันในหัวใจของท่านท่านจะอธิษฐานขอสิ่งอะไรที่เป็นไปไม่ได้นั้นมันจะเป็นไปได้เพราะว่าท่านมี gift of faith ท่านมีความเชื่ออย่างอัศจรรย์ที่เป็นของประทานจากสวรรคสถานเอเมนไหมคะพี่น้อง เพราะว่าถ้าท่านไม่มีความเชื่อตรงนี้ไอ้ความไม่เชื่อมันมาขัดกันตลอด ความไม่เชื่อมันจะฟุ้งซ่านอยู่ในหัวสมองท่าน มันเอาใช้ความหยิ่งยโสของท่านภายในอุ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอุ้ยฉันจะไม่ทำหรอกรู้หรอกว่าฉันเป็นใครอะไรทั้งมองนี้อุ้ยไม่มีทางต่างๆมันจะเข้ามาพูดกับท่านทำให้มีอุปสรรคในเรื่องความเชื่อของท่านดังนั้นเมื่อท่านถ่อมใจ พระองค์พร้อมที่ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และตามมาด้วย gift of faith ให้ท่านอยู่เสมอ แล้วใน gift of faith นั้นท่านจะวางใจพระเจ้าและท่านจะให้เครดิตพระเจ้าในทุกสิ่ง ที่เกิดการอัศจรรย์ในชีวิตของท่าน เพราะถ้าคนหยิ่งยโสไม่ให้เกียรติพระเจ้าไม่ขอบคุณพระเจ้าสักอย่าง ฉันเองเก่งหมดคราวนี้ไม่พึ่งพระเจ้ายิ่งโอ้โหยิ่งอยู่ในระดับสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปไม่พึ่งพระเจ้าละพึ่งความคิดของตัวเองตลอดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ขอต่อพระเจ้า และขอต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างหนึ่งที่พระองค์จะให้หลังจากที่เรามี gift of faith แล้วก็คือความถ่อมใจที่อัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า คริสเตียนต้องมีลักษณะความถ่อมใจที่เกิดเป็นผลของพระวิญญาณ ผลของวิญญาณในการถ่อมใจของเรานี้มันแสดงลักษณะออกมาว่าพระเจ้าอยู่กับเราเอเมนไหมคะ นะคะเพราะมันออกมาถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีความถ่อมใจมันเป็นไงคะตายโส <laughs> เอาละเข้ามาสิ่งที่พระเจ้าเกลียดใช่ไหมตาพระตายโสลิ้นมุสามาเป็นชุดละเจ็ดอย่างเป็นชุดเลยมือ ที่ทำแต่ความชั่วมันตามมาเป็นชุดเลยในสิ่งนั้นดังนั้นเนี่ยนี่คือพระเจ้ายกโทษให้กับคนที่ยโสได้ถ้าขอกับพระเจ้าและพระองค์ทำสี่ประการนี้ แล้วพระองค์อ่ะก็สามารถรักษาหัวใจที่ยโสได้เหมือนกันถ้าเราสารภาพกับพระองค์ว่าหัวใจข้าพระองค์มันยโสพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขอพระองค์ช่วยเปลี่ยนหัวใจของข้าพระองค์ได้เปลี่ยนให้ด้วยเปลี่ยนจิตใจของข้าพระองค์ แล้วเมื่อเราขอเช่นนั้นเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามไปด้วยเอเมนไหมคะ ไม่ใช่เราขอพระองค์มีหัวใจเราต้องการหัวใจที่ไม่มีความหยิ่งยโสแต่การประพฤติปฏิบัติเราไม่ได้ทำตามนั้น เราก็ประพฤติปฏิบัติอย่างยโสเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติด้วยอาจารย์อยากจะให้เราเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติประการที่หนึ่ง ถ้าเราไม่เคยอยากจะช่วยเหลือใครพยายามหลีกเลี่ยงตลอดเวลางานประเภทนี้ฉันไม่ชอบฉันทำไม่เป็นฉันไม่เอามันต่ำ นะคะกรุณาเปลี่ยนท่าทีใหม่ช่วยเหลือทุกประการยิ่งงานต่ำยิ่งอยากจะช่วยเห็นไหมคะพี่น้องฝึกตัวเองในการที่เราจะถ่อมใจช่วยเหลือคนอย่างมากมายไม่ใช่ช่วยแต่หวังเงินทองหวังเกียรติหวังใหญ่กว่าเขาตลอดเวลาช่วยงานต่ำโดยที่ไม่หวังอะไรทั้งหมดที่เราเคยหลีกเลี่ยงเราขอเข้าไปทำเห็นไหมคะอ่านะคนที่ไม่ใช่เอสบางทีจะหลีกเลี่ยงเยอะนะคะ แล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าทำให้ชีวิตใหม่ของเราเนี่ย สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดทุกอย่างทัศนคติของเราเนี่ยให้คนได้เห็นพระเจ้าในเราด้วย ไม่ใช่เรากลัวเรากลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้เราเย่อหยิ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วคนจะเห็นพระเจ้าไหมขอวันนี้เลยทุกสิ่งที่เราพูดที่เราที่เราทำ ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าโดยสะท้อนให้เห็นพระลักษณะของพระเจ้าในทุกอย่างเลย อย่าให้เราเป็นแต่ว่ามองแต่เรื่องงานใหญ่ๆ ทุกรายละเอียดในชีวิตของเรา สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตัดสินใจสิ่งที่เราพูด สะท้อนให้เห็นว่าพระเจ้าอยู่กับเราไหมกับเพื่อนร่วมงานกับคนในที่ทำงาน ถ้าเราหยิ่งยโสแล้วคนเขามองเห็นเราเขาเห็นพระเจ้าไหมคะ เขาไม่เห็นเพราะเขาไม่เห็นแล้วเขาอยากเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าของเราไหม ไม่เลย เพราะลักษณะอย่างนี้ฉันไม่อยู่ด้วยถ้าคุณอยู่บนสวรรค์ฉันก็คงคิดไม่อยากอยู่สวรรค์กับคุณ เพราะคนหยิ่งยโสมันคงจะเต็มไปหมดนะคะให้เขาให้เห็นสะท้อนให้เห็น พระเจ้าของเราโดยการพูดโดยการทำของเราเราทำเพื่อคนอื่นตลอดเวลาช่วยเขาด้วยการเสียสละ บางทีเราต้องเสียอะไรบางอย่าง comfort zone เราต้องออกจาก comfort zone อยู่อย่างนี้สบายๆดีแล้วต้องไปออกไป ไม่ไม่ไม่สบายก็ต้องทำ ไม่ใช่ทำเลือกทำให้คนอื่นแต่ตัวเองก็ยังต้องสบายอยู่นะนะคะ ไม่สบายเราก็ทำเพราะว่าเราแสดงความถ่อมใจ มีโอกาสที่วิพากษ์วิจารณ์ใคร เราหุบปากได้ไหม นะคะไว้ทุกครั้งที่มี วิพากษ์วิจารณ์ใครเราหุบปากทันทีเราไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครให้เสียหายเราอยู่นิ่งในหัวใจของเราเพราะเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง แล้วเมื่อใครวิพากษ์วิจารณ์เราแทนที่เราเคยโมโหทันทีเป๊ะแตกใครติอะไรหน่อยเราโมโหชับทันที ฝึกใหม่ทันที ขอพระเจ้าช่วยเราความหยิ่งยโสนั้นอย่าให้มันอยู่ในตัวเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเตะมาเลยพระองค์เจ้าค่ะเตะมาเลยเตะมาเลยเตะมาเลยเตะมากี่ครั้งข้าพระองค์จะรับและข้าพระองค์จะเปลี่ยนแปลงใหม่เอเมนไหมฮาเลลูยานะคะฮาเลลูยาขอบคุณทุกคำตินั้นมาจากพระเจ้าข้าพระองค์จะยอมเปลี่ยนแปลงในทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ท้าทายจันจะท้าทายพวกเราทั้งหลายถ้าเราเลิกที่จะโมโหเมื่อมีคนติแล้วยอมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะนั่นเป็นทางของพระเจ้า อาจารย์จะท้าทายเลยท่านว่าพระพรจะลงไหลลงมาในชีวิตของท่านถ้าท่านยอมจำนนในสิ่งนี้ นะคะเพราะท่าทีนั้นแบบนั้นเป็นท่าทีของมารซาตานที่มันจะโกรธอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีการติ ถูกตำหนิ เพราะมารมันหยิ่งยโสมากเตะไม่ได้ นะคะเราเปลี่ยนแปลงใหม่ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะเป็นคนที่รับฟังคนอื่นเปลี่ยนแปลง ยอมให้ติได้ เพราะเราคือคนในอาณาจักร อาจารย์บางครั้งนะอาจารย์อยากช่วยอาจารย์มองเห็นบางคนที่แบบ ถ้าอาจารย์บอกความจริงกับเขาอะเขาคงได้รับพระพรแน่นอนเลยแต่มันต้องติเขาด้วย แต่บางทีท่าทีเขายังหยิ่งยโสอยู่พูดไปเดี๋ยวมันจะแตกหัก <laughs> ความหยิ่งยโส ยังไม่กล้าพูดอย่างอธิษฐานเผื่ออยู่นะคะแต่ถ้าท่านพร้อมด้วยหัวใจของท่านสารภาพกับพระเจ้าไม่ต้องการความหยิ่งยโสที่มันแฝงอยู่ในตัวข้าพระองค์เลยข้าพระองค์ต้องการเปลี่ยนใหม่ข้าพระองค์ไม่ต้องการเหมือนคนในพระคัมภีร์ที่หยิ่งยโสแล้วความพินาศมาถึงเขาตลอดเวลา ท่านหยิ่งยโสพระเจ้าก็ไม่ใช่ท่านก็ได้ใช้คนอื่นมีคนอื่นเยอะแยะที่พระเจ้าใช้ได้ ท่านจะขอยังไงพระเจ้าก็บอกว่าหัวใจต้องเปลี่ยนแปลงเพราะหัวใจนั้นอันตรายนะคะดังนั้นเปลี่ยนแปลงยอมรับฟังแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นช่วยเหลือให้คนอื่นสำเร็จให้เป็นด้วยนะคะแม้แต่เหนือกับเราก็ตาม เมื่อเรา เปลี่ยนแปลงในหัวใจของเราเป็นภาคปฏิบัติทำทุกวันนะอาจารย์บอกว่าทำทุกวันนะในเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราอาจารย์ก็เคยเจอประเภทนี้แล้วก็เห็นคนเปลี่ยนแปลงเยอะแยะในการที่เขาต้องฝึกทุกวันนะคะยอมโอเค แก้ไขเลยครับลูกค้าเข้ามาแก้ไขไม่เป็นไร เปลี่ยนแปลงเอาอันใหม่ให้ไม่เป็นไรยินดีค่ะเปลี่ยนแปลงให้นะคะเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่แค่นี้ก็แก้แค่นี้ก็แก้กับข้าวแค่นี้ไม่อร่อยเลยอย่างนั้นใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปนะคะโกรธเกลียดอะไรทุกอย่างอะไรทุกอย่างไม่ได้เราจะต้องแบบว่า ใครติเราขอบคุณพระเจ้าเราจะแก้ไขให้ได้ พระพรจะต้องลงมาในชีวิตของเราเพราะเราจะเหมือนพระเจ้านะคะต้องฝึกอาจารย์บอกมันจะไม่เกิดขึ้นแบบว่า พริบตาเดียว นะคะพระเจ้าเจิมเราพระเจ้าให้เรา give of faith ได้ความเชื่ออย่างอัศจรรย์ได้วางใจพระเจ้าให้เราให้เครดิตกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าทุกประการพระเจ้าให้ได้ humility แต่เราต้องฝึกด้วย เพราะมารมันก็จะฝึกเราแข่งไปกับพระเจ้าที่ฝึกเราด้วย นะคะดังนั้นเราต้องเปลี่ยนใจใหม่เลยทุกครั้งที่มีโอกาสช่วยเหลือคนแม้เราจะต้องแบบต้องสูญเสียอะไรบ้าง ความไม่ความสบายเราก็ยอมทำตามนั้นใครติเรายอมให้ติในพระนามเราจะยิ้มกับการติชมนั้นนะคะเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครเราจะรับฟังเราจะถามด้วยว่าวันนี้มีอะไรติไหมคะ <laughs> มี วันนี้อาจารย์ขาวันนี้มีอะไรติหนูไหมคะหรือเจ้านายมีอะไรติหนูไหมหนูทำอะไรที่จะดีขึ้นได้ไหม หัวใจถ่อมต้องเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเขาบอก ก็ต้องแก้ไขไม่ใช่ดื้อเงียบดื้อด้านดื้อดื้อสว่าง <laughs> นะคะแก้ไขด้วยหัวใจที่เชื่อฟัง เรารู้ว่า คำตินั้นมาจากพระเจ้านะคะที่จริงเราอ่านพระคัมภีร์เราจะรู้ความติไหนมาจากพระเจ้าการติไหนที่จะทำลายเราให้มาจากมารซาตานติแล้วเราทำดีไหมหรือติแล้วเราทำชั่วมากขึ้นถ้าติแล้วทำชั่วมากขึ้นมันน่าจะมาจากมารใช่ไหมนะคะเราก็พอจะเข้าใจในสิ่งนี้ได้ดังนั้นเมื่อเรารับฟัง humility หรือความถ่อมใจที่มาจากสวรรค์จะลงมาสิ่งที่เราจะเห็นเลยที่เราจะเปลี่ยนแปลงก็คือความชื่นชมยินดีจะมาในหัวใจเรา เราจะชื่นใจที่เราได้ถ่อมเราจะไม่ค่อยโกรธใครเลยมาหาที่โกรธไม่ได้เอเมนไหมคะหาความไม่พอใจไม่มีไม่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะเราเพราะเรายินดีหมดเลยสิ่งที่แย่ที่สุดเราก็ยินดีได้นะคะ แล้วการคืนดีกับพระเจ้าก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันเราจะรักพระเจ้ามากขึ้นเราจะชื่นชมพระองค์เราจะถ่อมใจลงแล้วพระพรก็จะวิ่งเข้ามาเราจะพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเอเมนไหมคะมารซาตานมันจะทำร้ายเราเราไม่ได้สักอย่างพอใจได้ทุกอย่างหัวใจเราก็อ่อนโยนนะคะแล้วเราก็จะขอบคุณพระเจ้านึกถึงพระบุญคุณของพระเจ้าและนึกถึงบุญคุณของมนุษย์ที่มีต่อเราทุกคนด้วยเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าเราตั้งใจเลยวันนี้เราไม่ต้องการความหยิ่งยโสเข้ามาในใจเราหรือแฝงอยู่ในใจเราอีกต่อไปเอเมนไหมคะวันนี้เราจะร่วมมือกันไหม จะร่วมมือกันไหมเอเมนไหมคะแล้วเราเห็นไหมว่าความหยิ่งยโสมันอยู่ในใจเรากี่ครั้งในชีวิตนะคะเราต้องต่อสู้กับมันแล้วเอามันออกไปฝึกทำให้ได้อ๋อไม่ถ้ามันมาอ๋ออย่างนี้ถ้าฉันทำอย่างนี้มันหยิ่งยโสนี่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่ <laughs> เราเราทำทุกอย่างในรายละเอียดและในความคิดของเราอย่าให้ที่อยู่กับมารซาตานเอเมนไหมคะ มันจะมาแอบอยู่กับเราไม่ได้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้เราขอพระเจ้า ที่เราจะถ่อมใจเหมือนเด็กๆวันนี้เราขอพระเจ้าที่เราจะขอพระองค์ให้เราได้มีของประทานในความเชื่อ ที่เราจะเชื่อในพระองค์วางใจในพระองค์ แล้วเราจะมีผลของพระวิญญาณ ในความถ่อมใจที่มาจากสวรรคสถาน